สวัสดีค่ะ Health Hot News วันนี้นะคะ เรามีสกู๊ปพิเศษนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศสดของการประชุมเสริมสร้างความเข้มแข็ง และพัฒนาเครือข่ายสาธารณสุขอำเภอระดับภาคใต้ค่ะ เราจัดกันที่ไหนคะหญิงกลาง
จัดขึ้นที่โรงแรมมุกดาราบีชวิลล่าแอนด์สปารีสอร์ทนะคะอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ
และใครเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้คะหญิงกลาง
การจัดประชุมครั้งนี้นะคะ ก็มีกรมอนามัยค่ะ ร่วมมือกับชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยค่ะ พี่หญิงใหญ่
หญิงเล็กผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมครั้งนี้มาจากที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นสาธารณสุขอำเภอทั้ง 14 จังหวัดในเขตภาคใต้เลยล่ะค่ะพี่หญิงใหญ่หญิงกลาง
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานครั้งนี้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
พัฒนาการดีสมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยว และกินผักลดเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอะไร
การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและพัฒนาให้เกิดเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการเพิ่มมากขึ้น และเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดการเชื่อมโยงงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับกิจกรรมในงานประชุมครั้งนี้ก็มีตั้งแต่การบรรยายทิศทางงานอนามัยสิ่งแวดล้อม การบรรยายทิศทางงานส่งเสริมสุขภาพ การเปิดนิทรรศการอำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว การอภิปรายในหัวข้ออะไรอย่างไรกับความสำเร็จของภาคีสุขภาพอำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว รวมไปถึงการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว ณ เกาะปันหยีจังหวัดพังงาค่ะ มีการประชุมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งดีๆ DHS กับอำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว และการอภิปรายก้าวต่อไปของสาธารณสุขอำเภอสู่อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว และบรรยากาศแห่งค่ำคืนนี้ ก็มีการร่วมงานเฉลิมฉลองพันธสัญญาพัฒนาอำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความประทับใจต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ
ดีสมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปาก
ค่ะเป็นไงบ้างคะน้องหญิงกับบรรยากาศในการประชุมและก็งานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นการประชุมที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพระหว่าง 2 หน่วยงานและ 2 ภาคส่วนนะคะ ระหว่างกรมอนามัยและชมรมสาธารณสุขอำเภอแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นแรงพลังขับเคลื่อนและผลักดันงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม พยายามออกมาให้อยู่ในรูปแบบของเมืองสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋วเลยล่ะค่ะ
สำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆ ในงานส่งเสริมสุขภาพและงานอนามัยสิ่งแวดล้อม
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี Health Hot News วันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี